ตูม
同学们下午好 สวัสดีตอนบ่ายนักเรียนทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาฝึกเขียนอักษรจีนบทที่
ครับ
4 กันนะครับ ไม่ใช่ฤดูกาลนะ อันนี้ของป .6 ผิดอันนะครับ จริงๆเราต้องมาฝึกเขียนของป .5 แน่
เราได้เรียนป .6
โถ่เอ้ยผิดอันนะครับ
ได้ข้ามชั้นเลยอ่ะดีใจ
<laughs> ของ lesson 4 นะครับคัดจีนบทที่
นี่
4 นะครับ ของป .5 นะ
ป.5 P5
ที่สี่คัดจี
ถึงการ
โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปคัดจีนกันนักเรียนมาอ่านตามซื้อก่อนนะครับ นักเรียนอ่านตามซื้อครับเฉีย
เชีย
สะกดตามครับ
เชื่อ
ชีเยเชียเฉีย
เชียเชียเชีย
เนี้ย
เฉียนะครับ แปลว่าเขียนเฉียคือแปลว่าอะไรครับ
เขียน
เฉียคือการเขียนนะครับ ต่อไปผู้อ่านเสือเฮออันฮันฮั่น
เอออันฮันฮั่น
ฮั่นแปลว่าจีนนะครับฮั่นแปลว่าจีน ต่อไปครับจื้อจื้อ
เจอเจอ
จื้อนะครับ แปลว่า อะไรรู้ไหมอักษรนะครับจื้อแปลว่าอักษรนะครับ อักษรนะครับ จื้อแปลว่าอักษรผู้อ่าน是写汉字
เชียฮัน
写汉字คือการเขียนอักษรจีนนั่นเองครับ Chinese character writing นะครับ Chinese คืออะไรจีนใช่ไหมครับ character แปลว่าอักษรครับ
ไปเชื่อจีน
และ writing แปลว่าการเขียนนะครับChinese character writing นะครับ ก็คือเฉียฮั่นจื้อคือการเขียนอักษรจีนนั่นเองนะครับ ก็วันนี้เราจะมาคัดจีนบทที่ 4 นะครับ บทนี้เราก็จะมาคัดจีนนะครับ กัน ด้วยกันนะครับ คือ 7 ตัวอักษรนะครับ 7 ตัวอักษรเนาะ อักษร 1 ตัวนะครับ เราจะเขียน 1 บรรทัด แต่ว่าในช่วงของการฝึกการเขียนตรงนี้นะครับ ในช่วงของการฝึกการเขียนตรงนี้ นักเรียนยังไม่ต้องเขียนให้ครบทั้งบรรทัดนะครับ ฝึกเขียนแค่ 3 ตัวถึง 4 ตัวก่อนนะครับ ตามครูนะ โอเคนะครับ การเขียนอักษรจีนนะครับ วิธีการเขียนอักษรจีนนะครับ เราจะเริ่มจากเขียนจากบนลงล่างและซ้ายไปขวานะครับ How to writing in Chinese นะครับ writing from top to bottom left to right นะครับ L E F T นะครับ จริงๆผิดนะเนี่ย L E F T โอเค left to right นะครับ นะครับ การเขียนก็คือเขียนอักษรจีนนะครับ จากบนลงล่างนะครับ จากซ้ายไปขวานี่บน แล้วก็ค่อยไล่ลงมาข้างล่างใช่ไหมครับ จากซ้ายเราเขียนทางซ้ายก่อน แล้วก็เขียนทางขวาประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันจะมีตัวอักษรบางตัวพิเศษนะครับ ที่เราจะต้องฝึกต้องเขียนแบบไม่ได้แบบตามหลักการนี้เนาะ บางตัวอาจจะต้องเขียนตรงกลางก่อนนะครับ บางคนอาจจะต้องเขียนตรงกลางก่อนแล้วก็ซ้ายขวา เขียนตรงกลางก่อนแล้วก็ซ้ายขวานะครับ หรือบางตัวอักษรบ้านใครเสียงดังมากเลย
บ้านใครเสียงดัง
ปิดไมค์หน่อยเพื่อนเอ๋ย
นี่ดิ
นะครับบางตัวเราจะต้องเขียนกรอบก่อนแล้วก็เขียนสิ่งที่อยู่ข้างในบางตัวเราต้องเขียนกรอบเขียนสิ่งที่อยู่ข้างในแล้วก็ค่อยปิดประตูอะไรประมาณนี้นะครับ
คุณครูคะขออนุญาตเข้าห้องน้ำค่ะ
ค่ะ บ้านใครตะโกนดังมาก เนี่ย มันรบกวนการอัดคลิปของครูมากเลยนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือหลักการเขียนน้อยๆนะเล็กๆสั้นๆนะครับเขียนจากบนลงล่างซ้ายไปขวาประมาณนี้นะครับ ตัวอักษรจีนตัวแรกที่จะมาฝึกเขียนกันครับคำนี้นักเรียนอ่านตามชื่อครับ เคเอเคเค
เคอเออเคอเคอ
เออ
เคคือ lesson lesson แปลว่าอะไรครับ lesson แปลว่า
ไหนอะครู
บท
อ่า
เรียนนะครับ
เอ้ยเรียน
lesson คือบทเรียนนะครับเราจะมีตัวประกอบเป็นตัวนี้นะครับนี่เขียนในตัวนี้นะครับจะอยู่ทางซ้ายนะครับ ตัวนี้นะครับเกี่ยวกับ word หรือ language นะครับเป็นคำพูดเกี่ยวกับภาษานะครับบทเรียนนะครับจริงๆเกี่ยวกับความพูดภาษาไหมนะครับก็มีบางส่วนนะที่เกี่ยวข้องกับคำพูดภาษานะครับ ในบทนี้ก็ เราในตัวอักษรจีนตัวแรกนะครับที่เราจะเขียนกันคือคำว่าเคอนะ อักษรจีนนะครับถ้าเราดูรวมๆเนี่ยมันจะดูแบบยากมากนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูแบบ เคลียร์กันดีกว่านะครับว่ามันมี part ไหนบ้าง part แรกคือ part ทางซ้ายเลยครับนี่ ถ้าเราเขียนตัวนี้ได้นะครับเราก็จะง่ายขึ้นนะครับ part ต่อไปครับจะเป็นขวาบนตัวนี้นะครับ และ part อีกส่วนหนึ่งคือจะเป็นส่วนที่เป็นตัวนี้นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับจะแยก3 part เราจะมอง3 part กันนะครับ part แรกคือตัวนี้นะครับ part 2คือตัวนี้ นะครับ part 3จะเป็นตัวนี้นะครับ3ตัวด้วยกันนะครับแยกมองประมาณนี้เราจะเอา3ตัวนี้มาฟิวชั่นกันนะครับมาฟิวชั่นกันโอเค อันดับแรกนะให้เราฝึกเขียนตัวนี้กันนะครับนักเรียนเอาดินสอขึ้นมาเขียนเลยครับอันดับแรกเราเขียนตัวแต้มก่อนเลยครับแต้มตัวนี้ อันดับ2เขาจะเป็นเส้นขวาง ลงมาแล้วก็ดีดขึ้นประมาณนี้นะครับนักเรียนลองเขียนตัวลองเขียนดูนะครับอันนี้เขียนสัก3ตัวนะครับ ลองดูครับเป็นแต้ม
สวย
ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ขวางขึ้นไปครับ ลองดูครับ แต้มปังปังขึ้นเราก็จะได้ตัวประกอบทางซ้ายเรียบร้อยแล้วง่ายไหมครับนักเรียนตัวนี้ ง่ายไหมครับ
ง่าย
ง่ายนะครับต่อไปครับเรามาดูตัวต่อไปดีกว่านะครับตัวประกอบต่อไปคือตัวนี้นะครับเราจะเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับขีดลงมาอันดับแรกนะ
ห้า
เส้นเราจะขีดลงมาครับอันนี้เส้นขีดลงมาประมาณนี้ครับเยื้องมาทางซ้ายนิดหน่อยนะครับ เยื้องมาทางซ้ายนิดหน่อยนะครับไม่ได้ขวาซะทีเดียวเลยนะครับ เส้นต่อไปครับคือเส้น ขวางแล้วก็หักลงมาประมาณนี้ครับเส้นขวางหักลงมา โอเคนะครับ เส้นตั้งลงมาแล้วก็เส้นขวาง หักลงมานะครับ เส้นลงมาแล้วก็ เส้นขวาง หักลงมาประมาณนี้นะครับ ต่อไปเขียนสิ่งที่อยู่ข้างในนะครับก็คือตัวเส้นนี้แล้วก็ปิดประตูครับ
ไหนอะ
เขียนสิ่งที่อยู่ข้างในแล้วก็ปิดประตู เขียนสิ่งที่อยู่ข้างในแล้วก็ปิดประตูครับ ลองดูได้แล้วเราก็จะได้ส่วนที่2นะครับก็คือขวาบนง่ายไหมครับตัวนี้ง่ายไหม
สวยมาก
ง่ายไหมครับ ถ้าเขียนจริงๆก็เนี่ย一二三四五六6ตัว ต่อไปครับต่อไปเราจะเขียนตัวนี้ครับนี่ตัวนี้นะครับลงไปนะครับอันดับแรกให้เราเขียนเส้นขวางตัวนี้ก่อนเลยครับ นี่เส้นขวาง ต่อไปเส้น2ครับตัดลงมาตรงกลางครับจากบนสุดตัดลงมาตรงกลางอย่างนี้นะครับ เส้นต่อไปครับให้เราปาดซ้ายปาดขวานะครับปาดซ้ายปาดขวาโอเคประมาณนี้นะครับ ลองดูอีกสักตัวหนึ่งครับ เส้นขวางก่อนเลยครับ
ว้าว
แล้วก็เส้นต่อไปตัดจากบนลงมาล่างนี่ครับแล้วก็สุด
ไม่เท่ากัน
ต่อไปครับเราจะปาดซ้ายปาดขวานะครับปาดซ้ายปาดขวาโอเคไหม ลองดูครับเส้นขวางครับ เส้นตั้งลงมาครับ แล้วก็เส้นปาดซ้ายลงมาแล้วก็ปาดขวานะครับ ลงมาประมาณนี้นะครับง่ายๆง่ายหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ปัง ปัง ปังปัง โอเคครับตัวนี้นะครับอ่านว่า 课แปลว่า lesson บทเรียนนะครับโอเคนักเรียนคิดว่าตัวนี้เป็นไงครับยากไหมครับ ต้องถามว่านักเรียนเขียนได้ไหมครับตัวนี้
ได้ค่ะ
โอเคยอดเยี่ยมมากได้นะครับตัวนี้อ่านว่า
ค่ะ
课แปลว่าบทเรียนเราก็มองให้มันเห็น3รูปเนาะ มี3รูปมีรูปอะไรบ้างก็คือรูปแรกก็คือตัวนี้นะครับ รูป2ก็เป็นตัวนี้นะแล้วก็รูปสุดท้ายก็คือตัวนี้นะครับเอาสามอันนี้มาฟิวชั่นกันกลายเป็นคำว่า 课คือบทเรียนนะครับโอเคตัวนี้ผ่านไปนะครับตัวที่1ผ่านไปต่อไปครับเรามาดูตัวที่2กันนักเรียนอ่านตามสิครับปัวเอินเปินเปิน
บัว
ป
วนเป็นเหวิน
นเปิ้นเปิด
เปินนะครับคือ measure of book นะครับก็คือตัววัดของหนังสือนะครับตัวค่าวัดของหนังสือก็คืออะไรเป็นเล่มนะครับเปิ่นแปลว่าเล่มนะครับมีตัวประกอบเป็นตัวนี้นะครับได้อ่านตามชื่อมัววูมูมู
มัว
โมโม
มู่นะครับแปลว่าไม้ wood นะมู่ก็คือ wood แปลว่าไม้นะครับแล้วไม้เกี่ยวข้องอะไรกับการเป็นเล่ม
มู
ไม้เกี่ยวข้องกับอะไรกับเล่มนะครับเล่มเมื่อก่อนภาษาจีนนะครับเขาเขียนในไหนเขาเขียนกับ
ไม้
ไม้ใช่ไหมครับเขียนลงไม้แล้วก็
ไม้
ไม้ไผ่
ม้วนกลายเป็นหนึ่งเล่มหนึ่งคัมภีร์หนึ่งเล่มอะไรประมาณนี้เขาจะบันทึกตัวอักษรลงไปใน ไม้ใช่ไหมครับไม้ตรงนี้ก็เป็นไม้ของไม้ไผ่นะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็ต่อมาเขาก็จะผลิตกระดาษออกมานะครับทำมาจากไม้เหมือนกันกระดาษนะครับก็ทำเป็นเล่มๆแบบนี้เหมือนกันครับ ตัวอักษรจีนอันนี้ครับ คือตัว ประกอบตัวนี้นะครับคือเราเคยเขียนแล้วนะครับตัวนี้นะเราเคยเขียนแล้วในตัวที่แล้วนะครับนี่อยู่ตรงไหน
บนบน
อยู่นี่ครับนักเรียนนะอยู่นี่ครับนี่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 เห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยตัวเดียวกันเลยครับนี่ตัวเดียวกันเลยนะตัวเดียวกันเลยนะครับตัวนี้นะ โอเคนะครับ ซึ่ง ตัวเดียวกันครับเกี่ยวกับไม้เหมือนกันครับเนาะเราก็จะมาเขียนกันซึ่งตัวนี้เขียนง่ายมากๆนักเรียนลองดูแอนิเมชันตรงนี้แล้วก็ลองเขียนเลยครับเส้นแรกอยู่ข้างบนนะครับตรงนี้ เส้นที่หนึ่งครับต่อไปเส้นตั้งครับตรงกลางเลยนะครับ เส้นต่อไปครับปาดซ้าย เส้นต่อไปครับปาดขวา แล้วก็สุดท้ายคือเส้นขีดตรงกลางครับนี่ง่ายมากๆตัวนี้ง่ายไหมครับนักเรียน
ง่ายมากเลยค่ะ
ลองเขียนดูครับ เส้นขวางครับ เส้นตั้ง ปาดซ้ายปาดขวาแล้วก็ขีด ง่ายสุดๆไปเลยครับ เส้นขวาง ตั้งปาดซ้ายปาดขวา ขีด โอเคตัวนี้ครับอ่านว่าเปิ่นนะครับแปลว่าเล่ม เปิ่นแปลว่าเล่มเนาะเป็นลักษณะนามของหนังสือนะครับมีตัวประกอบเป็นตัวนี้ครับอ่านว่ามู่แปลว่าไม้นะครับเป็นเล่มไม้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคตัวที่2ผ่านไป นะครับ บ้านใครหมาร้อง
โอเพ่น หูจะแตก
โอเคครับตัวต่อไปครับตัวนี้นักเรียนอ่านหนังสือครับปัวเอาเปา
ตัวเอาเป่า
ตัววันเบา
อีกรอบหนึ่งครับปัวเอาเปา
ตัว
ตัว
เอาเป่า
เบา
เปานะครับหมายถึงกระเป๋าเปาหมายถึงกระเป๋านะครับ
เบา แบก BIG
เนี่ยบ้านใครเสียงดังมากเลยครูอัดคลิปอยู่ ปิดไมค์ด้วยใครบ้านใครเสียงดังไม่รู้นะครับ
บัวเบิง
เป้าหมายถึงกระเป๋านะครับซึ่งมีตัวประกอบเป็นตัวนี้นะครับนักเรียนอ่านหนังสือเปา
เป่า เป่า
ซึ่งแปลว่าการห่อหุ้มนะครับเปาคือการห่อหุ้มนะครับภาษาอังกฤษเราเรียกว่า wrap พูดออกสื่อ wrap
แร
รวด
แรก
wrap นะครับ wrap คือการแบบว่าการห่อหุ้มนะครับ
แรป แรป
ถ้ามีตัวประกอบตัวนี้แสดงว่าเกี่ยวข้องกับการห่อหุ้มซึ่งกระเป๋าก็เอาไว้ห่อหุ้มได้เช่นกันนะครับ ซึ่งตัวนี้นะเรามาเขียนกันนะครับซึ่งง่ายมากๆนะครับเราจะเขียนตัวนี้ก่อนทางซ้ายบนครับนี่ส่วนประกอบทางซ้ายบนเลย
เคยเขียน
จากนั้นครับตัวนี้จะอยู่ประมาณกลางๆเลยนะครับตัวประกอบตัวนี้จะอยู่กลางๆเลยครับ ลองเขียนดูครับเป็นนี้ ไม่ได้ไปทางขวาต่อไปครับตัวนี้ครับเป็นอย่างนี้นะ อันนี้ขอเปลี่ยนสีสักหน่อยนะครับ ให้มันดูชัดๆต่อไปครับเส้นขวางตรงนี้ครับ ครูขอเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วกัน ต่อไปครับเส้นนี้จะเป็นลงมาโค้งตะขอครับครูขอเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเพื่อให้มันดูชัดขึ้นนะครับ แล้วก็ออกมาประมาณนี้นะครับ เขียนให้ถูกต้องครับจะมีช่องว่างประมาณนี้นะโอเคนะครับจะมีช่องว่างประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้หางก็ออกมาเกินนะโอเคครับลองเขียนดูครับเป็น1 一二三四五นะครับประมาณนี้นะครับบางคนชอบเขียนผิดนะครับเขียนแบบว่าเล็กมากแค่นี้นะครับก็ผิดนะครับบางคนเขียนอันนี้ใหญ่มากแล้วเขียนอันนี้เล็กๆผิดนะครับบางคนเขียนอันนี้เล็กมากเลยอันนี้ก็แบบโอ้โหใหญ่เกินผิดนะครับโอเคฉะนั้นเขียนให้มัน balance กันนะครับเขียนให้มัน balance กันนะ ลองเขียนดูนะครับ ลองเขียนดูนะครับ เป็น一二三四五นะครับประมาณนี้ นักเรียนเขียนง่ายไหมครับตัวนี้เขียนง่ายไหม เขียนกันได้ไหมครับนักเรียน
ได้มั้งได้ครับได้ครับ
เขียนกันได้นะครับตัวนี้ตัวที่3 เปานะครับแปลว่ากระเป๋าเราเรียนไปแล้ว3ตัวเนาะตัวแรกคือคำว่า 课บทเรียนตัวที่2คือ 本เล่มและตัวที่3คือคำว่า 包นะครับคือว่ากระเป๋านะครับ
เป่าเปิด
ตัวต่อไปครับนักเรียน อ่านตามสื่อครับ
เฉ
อ่านตามสื่อนะแป๊บนึงนะครับ อ่านตามสื่อจื้อวัวจัว
จีราจา
จืออัวจัว
จัวนะครับคือ desk หรือ table นะครับแปลว่าอะไร
โต๊ะ
แปลว่าโต๊ะนะครับ จัวเนี่ยแปลว่าโต๊ะโต๊ะคือโต๊ะเรียนหรือโต๊ะอะไรก็แล้วแต่คือเราเรียกว่าจัวนะครับ
มันจะใช้ไม้อยู่
เราใช้ตัวประกอบตัวนี้ครับเราอ่านตามเสือมู่
มู
มู่แปลว่าไม้นะครับ wood wood นะครับwood ก็คืออะไรไม้ใช่ไหม
บู
ไม้โต๊ะทำมาจากอะไรครับทำมาจาก
ไม่
ไม้นะครับตัวประกอบตัวนี้นะโอเคนะครับ
ไม้ อีกแล้ว
ผู้
คำว่าจัวนะจัวสื่อนะครับก็คือโต๊ะจัวนะครับก็คือโต๊ะหมายถึงทำมาจากไม้นะครับมีตัวประกอบตัวนี้ เรามาดูแยกมองกันยังไงนะครับคือส่วนข้างบนเนาะตรงนี้นะครับแต่ว่าส่วนข้างบนนี้ก็แยกได้อีก2นะครับก็คือตรงนี้ตรงหัว แล้วก็ตัวข้างในตรงนี้นะครับอีกทีหนึ่ง เรามองรวมๆเลยดีกว่าครับเป็นข้างบนเนาะ เขียนลองเขียนดูนะครับเป็นข้างบนเป็นเส้นตั้งลงมาแล้วก็ขีดไปทางขวาอย่างนี้ครับ ต่อไปข้างในตรงนี้นะครับเส้นตั้งแล้วก็ เส้น ขวางแล้วก็หักลงมาครับ และเขียนสิ่งที่อยู่ข้างในแล้วก็ ปิดนะครับประมาณนี้อันนี้ต้องแบบไปแตะทางซ้ายหน่อยประมาณนี้
ปิดประตู
เราเขียนแค่ตัวนี้ก่อนครับข้างบนสัก3ตัวนะครับลองดูนะครับ 一二นะครับ แล้วก็三四五六
一
ประมาณนี้ครับ一二
二三四
三
五
四五六เราจะได้ส่วนที่เป็นข้างบนที่เรียบร้อยแล้วครับเราได้ส่วนที่เป็นข้างบนเรียบร้อยแล้ว ต่อไปข้างล่างครับ ตัวนี้เราเคยเขียนแล้วตัวนี้ง่ายมากๆแล้วลองเขียนเองดูเลยนะครับ step แรกคืออะไรเหิงนะครับ เส้นขวาง step ต่อไปครับ เส้นตั้งครับ step ต่อไปครับปาดซ้ายปาดขวา ง่ายมากๆตัวนี้ครับ ลองดูครับ เส้นขวางครับ เส้นตั้งครับ ปาดซ้าย ปาดขวา เส้นขวาง เส้นตั้ง ปาดซ้าย ปาดขวา โอเค เรียบร้อย เราก็ได้คำว่าจัวที่แปลว่าโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้นักเรียนเขียนได้ไหมครับ
ง่ายมากค่ะ
โอเค บางคนนะครับ เขียนผิดดูนะวิธีการเขียนผิดคืออะไร บางคนจะชอบเขียนอย่างนี้เสร็จแล้วแบบโอ้นู่นลากจากข้างบนมาครับ อันนี้ผิดแน่นอนครับ บางคนครับ เขียนนะครับ
มันไม่ใช่คำว่า
แล้วก็เขียนอย่างนี้ครับ หัวไม่โผล่ก็ผิดเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเขียนให้ถูกต้องด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ขาดอะไรไป ขาดตรงนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็เกินนะครับ บางคนก็เกิน บางคนก็ขาดนะครับ ฉะนั้นเขียนให้ถูกต้องเรียบร้อยด้วยนะครับ อันนี้คือตัวที่3เนาะของวันนี้ใช่ไหมตัวที่4แล้วเนาะ ต่อไปครับ อักษรจีนตัวที่5ที่เราจะมาเขียนกันในวันนี้ครับ นักเรียนอ่านตามชื่อยี่หยี
อี
อี
ยีคือ chair chair แปลว่าอะไรครับ
เก้าอี้
chair แปลว่าเก้าอี้เนาะยีก็คือเก้าอี้นั่นแหละนะฮะยีคืออี้นะครับ
แชร์เก้าอี้ เก้า อี้
ยีจื้อเก้าอี้นะครับ มีตัวประกอบเป็นตัวอะไรครับ อันนี้อ่านว่าอะไรตัวนี้อ่านว่าอะไรครับ
มู่
มู่ก็คือไม้นะครับ wood เก้าอี้ก็ทำมาจากไม้เช่นกัน ตัวประกอบตัวนี้เราจะเจอกันบ่อยมากๆในภาษาจีนนะ เพราะว่าอะไรสมัยก่อนใช่ไหมเวลาใช้ชีวิต ประจำวันครับ การใช้ชีวิตอยู่กับไม้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับทำมาจากไม้เนาะ
ดินสอ
เก้าอี้โต๊ะอะไรพวกนี้นะครับ อุปกรณ์การทำการเกษตรอะไรต่างๆ ก็
เนี่ย
ใช้ไม้เนาะฉะนั้นคำว่ามู่ไม้เนี่ยจะมีส่วนประกอบกับอักษรจีนเยอะมากนะครับ ซึ่งตัวนี้อยู่ตรงไหนนี่อยู่นี่เลยครับ จะต่างจากตัว มู่เมื่อกี้ก็คือแค่จุดนี้นะครับปกติจะเป็นลากยาวมาใช่ไหมแต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบแต้มนะครับ เพราะว่าอันนี้เราจะเขียนเป็นตัวประกอบใช่ไหมครับ เมื่อก่อน ตัวปกติเราเขียนงี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวประกอบเราเขียนเป็นจุดอย่างนี้นะครับโอเคเราไปเขียนตัวประกอบทางซ้ายก่อนนะครับ อันดับแรกคือเขียนเส้นขวาง ตั้งปาดซ้ายแล้วก็เป็นจุดประมาณนี้นะครับ ลองเขียนดูครับ เอาแค่ทางซ้ายก่อน เส้นขวาง เส้นตั้ง ปาดซ้ายแล้วก็จุดเราเอาแค่นี้ก่อนครับ เส้นขวาง เส้นตั้ง ซ้ายแล้วก็จุดโอเค เรียบร้อย ง่ายไหมครับนักเรียน
ง่ายค่ะ
ต่อไปเรามองอย่างไงนะครับ มองต่อไปคือตัวนี้ครับขวาบน จะเป็นเส้นอย่างไรนะครับเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยเส้นขวางนะครับ เดี๋ยวจะเขียนให้ดูนะ เป็นเส้นขวางครับแล้วก็เส้นปาดลงมาทางซ้ายแล้วก็ จุด
จุด
เส้นขวางครับปาดลงมาทางซ้ายแล้วก็จุดนะครับเส้นขวางลงมาทางซ้ายแล้วก็จุดเรียบร้อยส่วนที่2ง่ายไหมครับอันนี้ก็ง่ายไหม ต่อไปครับเราจะมาดูส่วนประกอบส่วนที่3กันนะครับ ส่วนประกอบส่วนที่3เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับดูตรงนี้
เบื้องหลัง
เริ่มด้วยเส้นนี้นะครับเส้นนี้ก่อนเลยนะครับเราจะเขียนเส้นขวาง เราจะเขียนเส้นขวางนะครับ จากนั้นเราจะเขียนสี่เหลี่ยมนะครับ ต่อนะครับสี่เหลี่ยมเขียนยังไง เส้นตั้งแล้วก็เส้นหักแล้วก็ปิดประตูนะครับแล้วก็
เส้นหก
เส้นตั้งแล้วก็ตะขอประมาณนี้นะครับลองเขียนดูครับ
ตู ตะ ขอ
เขียนเส้นขวางแล้วก็เราเขียนเส้น ตัว เส้น
เส้นขวาง
ปากนะครับโขข้างในสี่เหลี่ยม
เส้นตั้ง
หัก ปิดแล้วก็
เส้นหัก
ตะขอครับประมาณนี้
ปีด
ลองดูนะ
ตะขอ
ปึ๊บ
เส้นขวาง
สี่เหลี่ยมแล้วก็
เส้นตั้ง
ตะขอครับสี่เหลี่ยมภาษาจีนนะครับทุกตัวเลยเราจะเขียนอย่างนี้นะปัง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 ปิด
เส้นหัก ปิด ตะขอ
สี่เหลี่ยมนะอักษรจีนทุกตัวเราจะเขียน step อย่างนี้เลยนะครับไม่ใช่เขียนแบบว่า มานี่มานี่ขึ้นแล้วก็ปิดอย่างนี้นะครับไม่ใช่แบบปังปังปังอย่างนี้นะครับไม่ใช่แบบบึ้งบึ้งบึ้งอย่างนี้นะครับเราจะต้องเขียนทีละ step อย่างนี้นะครับโอเคไหม
อันนี้มันจะไม่สวย
ตัวนี้ครับหยี่แปลว่าเก้าอี้นักเรียนคิดว่ามันเขียนยากไหมครับ
ยาก
ไม่
โอเคเขียนกันได้เนาะ
เลย
ได้เลยครับ
อักษรจีนนะถ้าเรามองแบบรวมๆเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหดูยากมากเลยเขียนยากมากเลยแต่ถ้าเราดูแบบแยกครับแต่ละส่วนนี่แต่ละส่วน
พอมาเขียนเองก็
พอมาได้เขียนปุ๊บมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดนะครับ
เอ อยาก
ก่อนเรียน
ยากกว่า
เขียนเราดูแล้วมันยากแต่หลังเรียนเราจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิด
มันยากกว่า
โอเคนะครับอันนี้คือคำว่าหยี่แปลว่าเก้าอี้ก็นี่คือตัวที่5ของอักษรจีนที่เราเขียนในวันนี้นะครับ ต่อไป เราจะมาดูอักษรจีนตัวที่6ครับตัวนี้นักเรียนอ่านตามหลักสูตรครับ จือวัวจัวจัว อ่านตามครับ
我左左
จั่วแปลว่าพลังชื่อจั่ว
พิซซ่ามา
จั่ว
จั่ว จั่วแปลว่าอะไรจั่วคือ
ชัว
left left คืออะไรครับ
อย่าง
left คืออะไร
ซ้าย
อืม
จั่วแปลว่าอะไรครับจั่วแปลว่าซ้าย
Left ซ้าย right ขวา
จั่วคือซ้ายนะครับมีตัวประกอบเป็นตัวนี้นะอ่านตามสื่อกง อ่านตามสื่อครับกง กงแปลว่า
กง กง
work หรือ job นะครับ แปลว่างาน ซึ่งเกี่ยวข้องกับอะไรกับซ้าย มันไม่ได้เกี่ยวนะครับ มันไม่เกี่ยวข้องกับความหมายนะครับ และไม่ได้เกี่ยวข้องกับเสียงด้วยนะครับ อันนี้คือสระองนี่คือสระอัวนะครับ ไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะครับ อ่ะ ฉะนั้นตัวประกอบตัวนี้เอามาเขียนเฉยๆ ไม่เกี่ยวข้องกับความหมายแล้วก็เสียงนะครับ ใช้เป็นตัวประกอบเฉยๆนะ ไม่มีความหมายนะครับ อ่ะ ก็คือเราจะมาใช้เขียนตรงนี้ครับ
สุดยอดตัวประกอบ
อ่ะ左นะครับ แปลว่าซ้าย left อันนี้ก็เขียนง่ายๆนะครับ
ไม่ค่อยมีประโยชน์
ตัวแรกเราจะเขียนตรงนี้ครับ เส้นขวาง แล้วก็ตัวที่ 2 จะเป็นปาดซ้ายลงมาไปทางซ้ายยาวๆ และตัวนี้จะเยื้องขวานะครับ ตัวประกอบสุดท้ายคือคำว่าโกงจะเยื้องขวานิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้แบบไปขวาจ๋านะครับ จะอยู่ตรงกลางๆหน่อยนึงนะครับ
เหนื่อยจัง
วิธีการเขียนก็คือเส้นขวางครับ ไปทางขวานิดนึง แล้วก็เส้นตั้งลงมาครับ ไปทางขวานิดนึง แล้วก็เส้นอย่างนี้ครับ โอเค เรียบร้อย ลองเขียนดูครับ ขวางปาดซ้าย แล้วก็เขียนตัวประกอบข้างในครับ ง่ายไหมนักเรียน ง่ายไหม ง่ายสุดๆครับตัวนี้ง่ายมากๆ
อ่ะ เราเขียนเลยแล้วหู
โอเค ก็ง่ายมากๆครับ 左แปลว่าซ้ายนะครับ 左แปลว่าซ้าย ตัวนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับ 左ซ้ายนะครับ ต่อไป ถ้าเราได้เรียนคำว่า左ซ้ายแล้วเนี่ยคำต่อไปคนจะได้เรียนคำว่าอะไรครับ
โย
右คือขวานะครับนักเรียนสะกดตามเสือ E O U 右
โย โยโย
E O U U
โย โอโย
สะกดตามเนาะ E O U 右
E O U U
ยี โอโยโย
右นะครับแปลว่า
โย
right แปลว่าขวานะครับ 右คือ right ขวานะครับ ตัวประกอบคือตัวนี้ครับนักเรียนอยู่นี่นะ นักเรียนสะกดตามสื่อ k o k 口
เค
O O O
โอ โค โ
口นะครับหมายถึงปาก แต่ว่าในตรงนี้เราไม่ได้ใช้หมายถึงปากนะครับ เราใช้ทำอะไรออกเสียงของคำว่า右เนาะจากคำว่า 口นะครับมาเป็นเสียงของคำว่า右นะครับ act as sound for 右นะครับ หรือทำหน้าที่เป็นเสียงให้กับคำว่า右นั่นเองนะครับ ก็คือจากคำว่า口กลายมาเป็นเสียงคำว่า右นะครับ ก็คือตัวประกอบ口เนี่ยมาทำหน้าที่เป็นเสียงในบทในอักษรจีนตัวนี้นะครับ ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นความหมายนะ เป็นเสียงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเขียนกันตัวนี้ก็เขียนง่ายมากๆ เหมือนคำว่า左เลยแค่เปลี่ยนตัวข้างในนะครับลองเขียนเองเลยครับ ดูแอนิเมชันแล้วก็ลองเขียนดูนะครับ เป็น 一二แล้วก็เขียน口ข้างในครับ
เส้นขวาง
三四五
ลากลง
มีแค่ 5 step เองนะครับลองเขียนดูนะครับ
เส้นตรง
一二三四五นะครับง่ายๆ
เส้นหักแล้วก็ปิด
一二三四五ง่ายๆครับ一二三四五เป็นอย่างไรบ้างครับกับการเรียน อักษรจีนการเขียนวันนี้ อันนี้ก็หมดแล้วนะครับ 7 ตัวเนาะที่เราจะเรียนกันในวันนี้ครับ ก็คือ 7 ตัวนี้เนาะโอเค เดี๋ยวทบทวนให้หน่อยนะครับ ตั้งแต่แรก ภาษาจีนนะครับ เราจะเขียนจากบนลงล่างซ้ายไปขวานะครับ writing นะครับ in Chinese we will writing from top to bottom and left to right โอเค ตัวจีนที่ตัวแรกที่เราเรียนกันครับนักเรียนพูดตาม是课
ค่ะ
课คือ
个
lesson นะครับ บทเรียนนะครับ มีตัวประกอบเป็นคำพูดภาษานะครับตัวนี้ตัวที่สองครับนักเรียนพูดตาม是本
เอ๋
本คือ measure of book นะครับ
มัน
แปลว่าตัววัดของหนังสือนะครับ ก็คือเล่มนะครับมีตัวประกอบเป็นตัวมู่ครับ ไม้ทำมาจากไม้เนาะหนังสือนะครับ ต่อไปครับ พูดตาม是包
เปา
包คือ bag กระเป๋านะครับ ก็มีตัวประกอบคือตัวเปาเหมือนกันครับ คือ wrap คือการห่อหุ้มนะครับตัวนี้นะ เปากระเป๋านะครับ ต่อไปครับตัวนี้ครับอ่านตาม是桌桌
โต๊ะ เจือโต๊ะ
桌คือ desk และ bed table นะครับทำมาจากมู่ไม้นะครับ wood นะครับ ก็คือเนาะโต๊ะทำมาจากไม้นะครับ ต่อไปครับเพื่อ是椅
เก้าอี้
椅
เนี่ยอี
椅คือ chair นะครับ ก็คือทำมาจากมู่ไม้เหมือนกันครับ wood นะ chair make from wood นะครับ โต๊ะทำมาเก้าอี้ทำมาจากไม้ ต่อไปครับก็คือ左左
ซ้าย
左คือซ้ายนะครับ ต่อไปครับก็คือ右
โย
右
右คือขวานะครับ มีตัวประกอบเป็นคำว่า 口ทำหน้าที่มาเป็นเสียงให้กับคำว่า右นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ
ขวา อยู่
การคัดจีนนะครับของบทที่
อยู่
4 นะครับเดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ไปให้นะครับ แล้วก็ตัวอย่างการคัดจีนให้นะครับ ใครเสร็จแล้วสามารถที่จะส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวครูได้เลยนะครับ ก็เขียนตัวละ 1 บรรทัด แล้วก็เขียนพินอินด้วยนะครับก็การเขียนภาษาจีนบทที่ 4 ก็ประมาณนี้นะครับ